ไปดูทางเพื่อไทยกันบ้างค่ะโหเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ คือท่านบอกว่าในมุมของผู้หญิงเนี่ย อันนี้คือสตรองมากนะคะและนี่คือข้อดีของการคลอดเอง
อืม ครับ
การคลอดเองเนี่ยคุณแม่จะฟื้นตัวได้เร็วมากนะเพราะฉะนั้นการมาปรากฏตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกโอ้โหนี่คือเหมือนกับไม่รู้เลยเพิ่งคลอดลูกมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
อืม เออครับ เพิ่งเห็นข่าวคลอดลูกแล้วคุณทักษิณทวิต
ค่ะ
นะได้ออกมาแถลงข่าวแล้วตอนแรกเมื่อวานผมดูข่าวเอ้า มาแล้วเหรอ
นี่คือข้อดีของการคลอดเองไงคะเพราะถ้าผ่าคลอดเนี่ยต้องล้อเรื่องแผลเรื่องอะไรแต่ว่าถ้าคลอดเองเนี่ยจะฟื้นตัวได้ไวมากและคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยบอกเลยว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทีมงานถ้าจะให้ไปปราศัยหาเสียงที่ไหนบอกได้เลยพร้อมมาก
อ๋อพร้อมแล้วอืม
นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้ก็เป็นการแถลงข่าวหลังจากการคลอดน้องทาสินเนี่ยนะคะแต่ว่าประเด็นที่นักข่าวให้ความสนใจก็ยังคงเป็นเรื่องของการเมืองนี่แหละค่ะโดยเฉพาะกับกรณีที่คุณทักษิณได้บอกว่าอยากจะกลับมาเลี้ยงหลานแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ดีใจกับหลานคนที่7ด้วยนักข่าวก็ถามว่าการออกมาของคุณทักษิณแบบนี้จะทำให้กระทบกับคะแนนเสียงของเพื่อไทยหรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่า คุณทักษิณจะกลับบ้านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยค่ะหรือว่าไปกระทบกับสิ่งที่กำลังหาเสียงอยู่แต่ยอมรับว่ามันแยกกันยากนะคะเพราะว่าคุณทักษิณก็ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยแล้วก็ความเป็นลูกก็ไม่สามารถตัดขาดกันได้แต่สิ่งที่คุณทักษิณพูดคืออยากกลับมาเลี้ยงหลานไม่เคยบอกว่าอยากจะกลับมาเป็นนายกนี่คะ
อ๋อ
นะคะนี่คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเขาอยากจะกลับมาเลี้ยงหลานค่ะไม่ได้อยากจะกลับมาเป็นนายกนะคะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ถามความชัดเจนค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งเรียบร้อยแล้วว่าเพื่อไทยนั้นก็จะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐแน่นอนนักข่าวก็บอกว่านี่คือมติของพรรคใช่หรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่า หากมติที่ถามคือมติกรรมการบริหารเนี่ยยังไม่ได้มีการประชุมค่ะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนทั้งพรรคเห็นพร้อมเพรียงกันนะคะว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐค่ะไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็ท่านก็พูดอยู่หลาย ๆ โอกาสนะคะอิงว่ามันเป็นโอกาสที่ น่าหวังมากกว่าที่ มีเบบีคนใหม่ นะล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะก็เกิดมาเขาก็อยากกลับแหละมันเป็นสิ่งที่เขามีความหวังอะแน่นอนในสิ่งที่เขาพูดมัน ก็เอฟเฟกในเรื่องของการเมืองหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าใน sense ของครอบครัวเองอิงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่จะหวัง มันไม่ผิดเลยโดยเฉพาะวันที่ที่บ้านมีเรื่องดีๆในตัวอิงเองนะคะอิงรู้สึกว่าการที่พ่อจะกลับบ้านเนี่ยไม่เกี่ยว อะไรกับพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยวกับสิ่งที่อิงกำลังเดินหาเสียงอยู่ คือมันโอเคมันแยกยากนิดนึงเพราะคุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนะคะแล้วก็หลายๆคนที่ยังเชื่อในคุณพ่อเชื่อในประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีความหวังในขณะที่อิงเป็นลูกเอง ก็ไม่สามารถตัดขาดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความหวังต่อเนื่องกันมาอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนกำหนดมันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ตอนนี้อีกแค่10 กว่าวันจะเลือกตั้งทุกพรรคต้องทำเต็มที่ถูกไหมคะการที่โพลเขาขึ้นในหลายๆพรรค ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะเขาก็ต้องทำให้ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ทำเต็มที่เหมือนกันเป็นเรื่องที่คนทั้งพรรคต้องเห็นด้วยต้องเห็นด้วยพร้อมเพรียงกันนะคะอิงอ่ะไม่เข้าใจเลยว่า ไม่ทราบว่าเป็นกระแสของ พรรคคู่แข่งหรือเปล่าที่พยายามปั่นว่าเราไม่ชัดเจน นะคะทั้งที่มันชัดเจนมาจนชัดไม่รู้ยังไงทุกคนออกไปพูดไม่ใช่แค่ตัวอิงด้วยซ้ำ นะคะ คุณเศรษฐาเองก็พูด ผู้ใหญ่ในพรรคเองก็พูดว่าเราจะไม่จับมือถูกไหมคะแต่ว่าก็ยังปั่นกันอยู่ว่าไม่ชัดเจนแต่ว่าโอเคมันก็คงเป็นหนึ่งในเทคนิคการเมืองก็เลยไม่ทราบว่า ถ้าวันนี้ยืนยันแบบนี้จะยังปั่นกระแสนี้กันอยู่ไหมมันยังปั่นขึ้นอยู่ไหม งงเหมือนกัน
คุณอิงงงนะว่าก็พูดชัดเจนแล้วนะอิงก็พูดคุณเศรษฐาก็พูดเรื่องจับมือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอะไรต่างๆรวมไทยสร้างชาติเนี่ยตัดไปได้แต่พลังประชารัฐเนี่ยก็พูดตลอดเลยนะแม้ว่ายังไม่ได้เป็นมติพรรคไม่รู้ยังปั่นกันอยู่อีกเหรอใช้คำว่าปั่นเลย
อืม อืม ค่ะ
นะคือตอนนี้เองเนี่ยนะสถานการณ์ณขณะนี้เองเนี่ยมันชัดเจนยิ่งกว่าชัดนะคุณนันทิยาว่าการหยิบยกประเด็นนี้มาปั่นเนี่ยมาจากฝ่ายไหนมาจากพรรคไหนเพราะว่า ตอนที่เราคุยกันตลอดว่าสถานการณ์เป็นเรื่อง การ แย่งกันตกปลาในบ่อเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปั่นเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวเขาก็จะไปจับมือกันเพราะฉะนั้นถ้าไม่เอา
อืม อืม ค่ะ
กลุ่มนี้ต้องเอาเรา
ค่ะค่ะ
นะก็ ปั่นเนี่ยนี่ใช้คำว่าปั่นเลยแสดงว่าเหมือนกันรู้ทันกัน
ค่ะ
นะครับมีบางประเด็นนะครับที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดนะครับอย่างเช่นบอกว่าคือถ้า
ค่ะ
อยากจะเลือกเพื่อเปลี่ยนเนี่ยต้องเลือกเพื่อไทยให้ชนะถล่มทลายไม่อยากให้เหมือนปี 62 ที่เราได้เสียงข้างมากแต่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ อันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดหนึ่งนะ ปี 62 เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งจริง แต่รวมเสียงข้างมากไม่ได้ หมายถึงว่ารวมเสียงสสเนี่ยเป็นเสียงข้างมากไม่ได้นะครับก็เลยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ถ้าตัดแม้ว่าตัดเสียงสวไปเนี่ย250
ค่ะ ค่ะ
เสียงออกไปไม่ให้เลือกเลยนี่นะ ก็ยังแพ้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ